หลวงพ่อแพรเขมังกโร ท่านเป็นชาวสิงห์บุรีโดยกำเนิด ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2448 ที่บ้านสวนกล้วย ตำบลพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง โยมบิดามารดา ชื่อนายเทียน นางนาย ใจมั่นคง ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดพิกุลทอง โดยมีพระอธิการพันธ์ จันทสโร เจ้าอาวาสวัดพิกุลทอง เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อแพรสามารถสอบได้เปรียญธรรม3ประโยค ตั้งแต่เป็นสามเณร ท่านได้อุปสมบทที่วัดพิกุลทอง โดยมีพระมงคลทิพมุนี เจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านพระครูสิทธิเดชวัชนะสงคราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการอ่อน วัดจำปาทอง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าเขมังกโร จากนั้นท่านได้กลับไปจำพรรษาที่วัดชนะสงคราม เพื่อศึกษาด้านพระปริยัติธรรม จนได้เปรียญ4ประโยค ได้เป็นพระมหาแพรแต่ในตาของท่านได้เกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง ท่านจึงหันมาศึกษาด้านสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานที่สำนักพระครูภาวนา วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และได้เป็นศิษย์รูปหนึ่งของสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี ท่านยังได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อศรีเกสโร เจ้าอาวาสวัดพระปราง เกจิผู้เรืองเวทวิทยาคม ในปีพุทธศักราช 2473 พระอาจารย์หยดเจ้าอาวาสวัดพิกุลทองได้ลาสิกขาบท ชาวบ้านจึงได้ร่วมกันนิมนต์หลวงพ่อแพรให้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสสืบแทนในปีพุทธศักราช 2474 ซึ่งขณะนั้นท่านมีอายุเพียง 26 ปีเท่านั้น วัดพิกุลทองในขณะนั้นชำรุดทรุดโทรมมาก หลวงพ่อแพร